สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ BKK Retrospective Podcast.
คุณเคยเจอปัญหาโลกแตกแบบนี้ไหมครับ สมมุติคุณนั่งพี่วินมอไซค์จะไปห้างปากซอย คุณเห็นยอดตึกห้างอยู่ตรงหน้าชัดแจ๋วเลยครับ ระยะทางจริง ๆ น่าจะไม่ถึง 200 เมตร แต่พี่วินบอกว่าไปไม่ได้ครับน้อง ซอยนี้มันตัน สรุปคือคุณต้องนั่งรถอ้อมโลกออกไปปากซอย วนรถกลับมาติดไฟแดงอีกสองแยก เพื่อจะไปไอ้ตึกที่มองเห็นอยู่ตรงหน้านั่นแหละครับ นี่คือเรื่องตลกร้ายของคนกรุงเทพครับ เราอยู่ในเมืองที่ซอยตันเยอะที่สุดเมืองหนึ่งในโลก เราอยู่ในเมืองที่ถนนหลักกว้างใหญ่ แต่พอเลี้ยวเข้าซอยปุ๊บกลายเป็นเขาวงกตทันที คำถามคือทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ทั้งที่เมื่อก่อนกรุงเทพเคยได้รับการวางผังเมืองไว้อย่างสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วจุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงไหน ใครเป็นคนทำให้ถนนเราหายไป วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้กันครับ กับหัวข้อ ผังเมืองกรุงเทพไม่ดีตรงไหน แล้วใครเป็นคนสร้างปัญหา หลายคนชอบบ่นว่ากรุงเทพไม่เคยมีการวางผังเมือง ผมขอเถียงแทนบรรพบุรุษเลยครับว่าไม่จริงครับ ถ้าย้อนกลับไปช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์เราวางผังเมืองตามคติความเชื่อแบบโบราณที่เป๊ะมาก มีวังเป็นศูนย์กลาง มีวัดรายล้อม และใช้คลองเป็นถนน ซึ่งตอนนั้นมัน work มาก แต่จุด peak ของการวางผังเมืองจริง ๆ คือสมัยรัชกาลที่ 5 ครับ ใครที่เคยขับรถผ่านแถวเขตดุสิตหรือถนนราชดำเนิน สังเกตไหมครับ ว่าถนนแถวนั้นสวยมาก ถนนกว้าง มีต้นไม้เรียงรายเป็นระเบียบ และที่สำคัญคือ ถนนมันเชื่อมกันหมดเป็นตารางสี่เหลี่ยม เหมือนเมืองในยุโรป ยุคนั้นเราได้รับอิทธิพลจากตะวันตกครับ ท่านทรงนำโมเดลการสร้างเมืองแบบยุโรปเข้ามา มีการตัดถนนเป็นบล็อกๆอย่างเป็นระบบทำให้การจราจรลื่นไหล สวยงามและเป็นระเบียบ ตอนนั้นรัฐเป็นเจ้าของที่ดินส่วนใหญ่ครับ จะขีดเส้นถนนตรงไหนก็ได้ทำให้เรามีผังเมืองช่วงนั้นที่ดีมากๆ แต่แล้วจุดหักเหสำคัญก็มาถึงครับ
ตัดภาพมาที่ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 หรือประมาณปี 2490 เป็นต้นมา โลกเข้าสู่ยุคสงครามเย็น อเมริกาเข้ามามีบทบาทในไทยสูงมาก เราเริ่มเปลี่ยนแนวคิดจากเมืองน้ำและเมืองสวยงามแบบยุโรป กลายเป็นเมืองแห่งรถยนต์ตามแบบอเมริกันเป๊ะๆ ผู้นำรัฐบาลในยุคนั้นอย่างท่านจอมพลป จอมพลสฤษดิ์มีนโยบายเร่งสร้างถนนและทางหลวงต่างๆ เพื่อรองรับรถยนต์ เราเริ่มถมคลองครับ คลองสาทรคลองสีลม คลองเพชรบุรี ถมมันเข้าไปเพื่อทำถนน แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ รัฐบาลยุคนั้นมีงบจำกัด เลยเลือกสร้างเฉพาะถนนสายประธาน หรือถนนเส้นใหญ่ ๆ อย่างวิภาวดี พหลโยธิน เพชรเกษม ซึ่งเป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างเมืองหลวงไปยังหัวเมืองต่างจังหวัด โดยคิดว่าเดี๋ยวสร้างถนนใหญ่เสร็จความเจริญมันจะไหลเข้าไปเอง แต่ไม่ได้วางแผนสร้างโครงข่ายถนนสายรองเพื่อรองรับความเจริญที่ถูกขยายไปด้วย และนี่แหละครับ คือกำเนิดของสิ่งที่นักผังเมืองเรียกว่า Ribbon Development หรือการขยายตัวแบบริบบิ้น ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ แบบไทยๆ มันคือการขยายตัวแบบก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ครับ คือความเจริญตึกสูงห้างร้านอาคารพาณิชย์จะกระตุกตัวเกาะกันแน่นเป็นแนวยาว ขนานไปกับถนนใหญ่เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยว แล้วที่ดินที่อยู่ลึกเข้าไปด้านหลังริบบิ้นนี้ล่ะ ตรงนั้นเป็นทุ่งนาเป็นสวนเป็นที่ดินของชาวบ้านของเอกชน พอเมืองขยายตัว คนต้องการที่อยู่อาศัย เจ้าของที่ดินพวกนี้ก็เลยตัดถนนเข้าบ้านตัวเอง ประเด็นคือ เขาตัดถนนเพื่อเข้าที่ดินใครที่ดินมันครับ ไม่ได้คุยกันข้างบ้าน ซอย A ก็ตัดตรงเข้าไปแล้วหยุด ซอย B ก็ตัดตรงเข้าไปแล้วหยุด มันเลยเกิดเป็นลักษณะก้างปลาหรือซอยตันเต็มไปหมด แทนที่ถนนจะเป็นตารางหมากรุกที่ทะลุถึงกันได้เหมือนเขตดุสิต กรุงเทพยุคใหม่กลับกลายเป็นซูเปอร์บล็อกหรือบล็อกที่ดินขนาดยักษ์ที่ถ้าคุณหลุดเข้าไปในซอยแล้ว คุณขังตัวเองอยู่ในนั้น ทางออกมีทางเดียวคือปากซอย นี่คือคำตอบครับว่าทำไมรถถึงติด เพราะรถเป็นพันคันจากในซอย ต้องมารอออกรูเดียวกันที่ปากซอยเพื่อเข้าถนนใหญ่ ไม่มีทางลัด ไม่มีทางระบายรถ และกว่าเราจะมีกฎหมายผังเมืองจริง ๆ จังๆ ก็ปาเข้าไปปี 2535 ซึ่งตอนนั้นตึกแถวกับหมู่บ้านจัดสรรมันขึ้นเต็มไปหมดแล้ว จะไปเวนคืนที่ดินมาตัดถนนเชื่อมกัน ก็ทำแทบจะไม่ได้แล้วครับ สรุปแล้วใครเป็นคนสร้างปัญหาคำตอบก็คือ มันไม่ใช่คนคนเดียว แต่เป็นจังหวะรอยต่อของยุคสมัย จากยุคร5ที่เราวางผังแบบยุโรปได้ดี เพราะรัฐมีอำนาจเต็มที่ มาสู่ยุคหลังสงครามที่เมืองโตเร็วกว่ากฎหมาย รัฐสร้างแต่ถนนหลักจนเกิด Ribbon Development แล้วปล่อยให้เอกชนสร้างซอยกันเองแบบตัวใครตัวมัน
เอาล่ะครับ ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะรู้สึกท้อใจว่า แล้วกรุงเทพจะแก้เรื่องนี้ได้ไหมคำตอบคือปัญหาใหญ่ขนาดนี้ต้องใช้เวลา แต่รัฐบาลและกรุงเทพมหานครเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับ วิธีที่ชัดเจนที่สุดในการแก้ปัญหาผังเมืองที่เน้นรถยนต์ คือการหันหลังให้มันครับ โครงข่ายรถไฟฟ้าที่เราเห็นกำลังขยายออกไปแทบจะทุกทิศทาง คือการสร้างกระดูกสันหลังและกระดูกซี่โครงใหม่ให้กับเมือง นี่คือการแก้ผังเมืองในระดับมหภาค โดยใช้หลักการ TOD คือให้เมืองเจริญรอบสถานีขนส่งสาธารณะ ไม่ใช่เจริญตามแนวถนนใหญ่อย่างเดียวอีกต่อไป นี่คือการออกแบบใหม่โดยที่ไม่ต้องไปรื้อถอนของเก่าที่ทำยากแล้วครับ แต่เป็นการสร้างจุดศูนย์กลางใหม่ที่จะดูดคนออกจากถนนหลัก ส่วนปัญหาซอยตันหรือซูเปอร์บล็อกนั้นยากกว่ามาก เพราะติดเรื่องกรรมสิทธิ์ที่ดิน แต่กทมก็มีแนวทางพยายามแก้ปัญหาในระดับจุลภาคครับ คือการเจรจาหรือการใช้นโยบายจูงใจทางภาษีกับเจ้าของที่ดิน เพื่อให้เขายกถนนบางส่วนที่เป็นที่ดินตาบอด ให้เป็นทางสาธารณะที่เชื่อมต่อกันได้ นี่คือความพยายามที่จะเปลี่ยนซอยตันให้กลายเป็นซอยลัด ซึ่งแม้จะทำได้ทีละนิดทีละหน่อยก็ดีกว่าไม่ทำเลย เพื่อให้รถสามารถระบายตัวในพื้นที่ย่อยได้เร็วขึ้น ไม่ต้องไหลไปรวมกันที่ถนนใหญ่ทั้งหมด ผังเมืองรวมกรุงเทพมหานครฉบับใหม่ๆ ที่กำลังจะออกมา ก็พยายามอุดช่องโหว่ทางกฎหมายครับ โดยเฉพาะการกำหนดสัดส่วนพื้นที่สีเขียวและพื้นที่สาธารณะให้มากขึ้น รวมถึงการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดขึ้นในพื้นที่ที่มีระบบขนส่งมวลชนผ่าน เพื่อให้การพัฒนาเป็นไปตามแผน ไม่ใช่ตามใจเจ้าของที่ดินอย่างเดียว พูดง่ายๆก็คือ ถ้าอดีตเราสร้างเมืองด้วยการถมและการขับรถ อนาคตเราต้องสร้างเมืองด้วยการเชื่อมต่อและการเดินครับ การแก้ปัญหาโครงสร้างที่สั่งสมมา 200 ปีอาจจะไม่จบในสมัยเรา แต่ความเข้าใจและการผลักดันนโยบายที่ถูกต้อง คือก้าวสำคัญที่จะทำให้กรุงเทพหายใจได้สะดวกอีกครั้ง
เอาละครับ ฟังจบแล้วครั้งหน้าถ้าคุณนั่งพี่วินแล้วโดนพาวิ่งอ้อมโลกเป็นกิโลเพื่อไปแค่ปากซอยใกล้ๆ ก็อย่าเพิ่งโมโหพี่วินนะครับ หรือถ้าขับรถบนถนนใหญ่แค่ 500 เมตร แล้วเสียเวลาเท่ากับบินไปต่างจังหวัด ก็ให้รู้ไว้ว่า นี่คือมรดกทางประวัติศาสตร์ที่เราได้รับตกทอดมา และต้องใช้เวลากับงบประมาณอีกมหาศาล เพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้กันต่อไปในอนาคต ถ้าชอบเรื่องเล่าผังเมืองแบบนี้อย่าลืมกด follow และคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าซอยบ้านคุณตันไหม แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ